นอสตราดามุสเขียนจดหมายกราบทูลกษัตริย์อังรีที่2แห่งฝรั่งเศสในปี 1558 เป็นจดหมายยืดยาวบรรยายความภูมิใจของเขาที่ได้รับพระพรแห่งการทำนาย และยังได้ทำนายเหตุการณ์สำคัญๆที่จะเกิดภายหน้าอีกด้วย กษัตริย์อังรีที่2เสด็จสวรรคตในปี 1559 จดหมายของนอสตราดามุสจึงถูกส่งมอบต่อไปยังกษัตริย์ฝรั่งเศสองค์ต่อๆไป นอสตราดามุสเริ่มต้นจดหมายด้วยการสารภาพว่า เขาไม่รู้ว่าใครกันที่ดลบันดาลให้เขารู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เป็นความกังวลใจลึกซึ้งติดอยู่ในใจของเขาเป็นเวลานาน ที่สุดเขาก็ได้คำตอบ เขาบรรยายว่าในยามราตรี เขาใจจดจ่อรอรับกระแสคลื่นแห่งการดลใจ มองผ่านหน้าต่างไปยังท้องฟ้า ดานดาษด้วยดวงดาว ฉับพลันจะปรากฏเปลวไฟบางๆ เขาถูกดูดเข้าไปอยู่ในพลังแห่งเปลวไฟนั้น จนตกอยู่ในภวังค์ เขาสามารถมองเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าได้ ยังได้ยินสรรพสำเนียงเสียงกรีดร้อง เสียงตะโกนตอบโต้ของบุคคลในเหตุการณ์นั้นๆได้อีกด้วย แรกๆ นอสตราดามุสลังเลไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นความฝัน หรือเขาเป็นบ้าคิดไปเอง หรือเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงๆ โดยที่มีใครดลบันดาลใจให้เขาได้เห็นปีศาจหรือมนุษย์ แต่แล้วความจริงก็ปรากฏแก่เขา เขางงงวยเหมือนถูกทุบหัว ตัวสั่นเทาด้วยความยำเกรงเป็นล้นพ้น ตะลึงงันด้วยพระสิริโรจนะเจิดจ้า พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระองค์เองเป็นผู้เปิดเผยความลับของโลกแก่เขา ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ปีศาจ นอสตราดามุสย้ำในโคลง จิตวิญญาณของเขาเฝ้าระวังรอรับการเสด็จมาของพระจิตเจ้า ข้ามองเห็นความทุกข์ยาก ความอดอยาก โรคระบาด ความแห้งแล้ง น้ำท่วม สงคราม วิ่งผ่านไปต่อหน้าต่อตา ทั้งแผ่นดินโชกชุ่มด้วยเลือด มีการพักรบ ข้าได้เห็นสันติภาพ ข้ายังได้เห็นพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ได้เลื่อนยศ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสวรรคต ช่วงแรกๆของจดหมาย นอสตราดามุสกราบทูลเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดที่จะนำพาไปสู่การสถาปนาราชวงศ์ใหม่ของฝรั่งเศส ความอดอยากที่จะเกิดขึ้นภายหลังรัชสมัยของอังรีที่2ทั่วยุโรป แอฟริกาและอาเซียน ความอดอยากเป็นที่มาของการจลาจลในฝรั่งเศส เขาใช้คำพูดคลุมเครือยากที่จะตีความ บอกใบ้เป็นนัยๆเกี่ยวกับบุคคลเวลาสถานที่ เป็นไปได้มากทีเดียวหลังจากที่เขาเขียนจบเซนจูรี่ที่3และเขาทราบว่าอาจจะเกิดกับประเทศบ้านเมืองของเขา กับคนฝรั่งเศสเพื่อนร่วมชาติของเขา เขาจึงเขียนจดหมายกราบทูลกษัตริย์อังรีที่2ด้วยความหวังว่าพระองค์และกษัตริย์องค์ต่อๆไป มาจะได้ทรงช่วยแก้ไขปัดเป่าหรือบรรเทาเหตุการณ์นองเลือดที่จะเกิดขึ้นภายภาคหน้าได้ นอสตราดามุสยังกราบทูลถึงเหตุการณ์ร้ายแรงของโลกต่อไปอีกว่า ประชาชนระส่ำระสายบ้าคลั่ง พวกเขาจะยกมือต่อสู้แม้กระทั่งผู้ที่เคยให้สันติภาพและความร่มเย็น พวกเขาคิดว่าพระเป็นเจ้าทรงปลดปล่อยซาตานออกมาจากขุมนรก ให้มันเบียดเบียนเป็นอริกับทุกศาสนา มิใช่เฉพาะกับศาสนาคริสต์เท่านั้น พวกมันจะทำให้พวกเขา หมายถึงคริสตชน เป็นชนกลุ่มน้อยไปในทันที โลกจะถูกนำโดยยุโรปเหนือ จะมีการเบียดเบียนพระศาสนจักรและศาสนบริกรอย่างเหี้ยมโหด พวกผู้นำใจทมิฬจะรวมตัวกับชาวตะวันออก ซึ่งจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงอีก ที่สุดผู้นำที่กล้าแข็งถึงแก่ความตาย เกิดผู้นำคนใหม่ซึ่งเหี้ยมโหดยิ่งไปกว่าเก่า คำพยากรณ์ตอนนี้ ความหมายถึงการปฏิวัติใหญ่ในรัสเซีย ประชาชนลุกฮือโค่นอำนาจพระเจ้าซาร์และระบบเจ้าขุนมูลนาย เมื่อเลนินเป็นผู้นำ คณะรัฐบาลบอลเชวิกได้นำลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การปกครองและศาสนา ลัทธิคอมมิวนิสต์ล้มล้างความเชื่อเรื่องศาสนา เรื่องพระเจ้า ถือว่าเหลวไหลมอมเมา ที่นั่นไม่มีพระเจ้าอีกต่อไป คนที่มีความคิดขัดแย้งถูกฆ่าตาย ทรัพย์สินทุกอย่างถูกริบเป็นของรัฐ เมื่อเลนินถึงแก่กรรม สตาลินก็ขึ้นครองอำนาจแทน สตาลินใช้นโยบายที่แข็งกร้าวยิ่งกว่าเลนิน ทุกคนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงเขาคือศัตรู โทษที่มีสถานเดียวคือความตาย ในยุคของสตาลิน ประชาชนรัสเซียตายเพราะถูกประหารชีวิตมากกว่าในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเสียอีก ลัทธิคอมมิวนิสต์แผ่ซ่านไปในยุโรปตะวันออก หลายประเทศเข้าร่วมในกลุ่มสนธิสัญญาวอร์ซอ มีการปกครองประเทศแบบสังคมนิยม โดยมีรัสเซียเป็นผู้นำ ลัทธิคอมมิวนิสต์แพร่มาถึงเอเชีย ประเทศจีน เหมาเจ๋อตุงนำมาใช้ปกครองประเทศ เท่านั้นยังไม่พอ คอมมิวนิสต์จีนยังใช้ความพยายามเผยแพร่ลัทธิเข้าแทรกแซงกิจการภายในหลายๆประเทศในเอเชีย เกาหลีแตกแยกเกิดสงครามเกาหลี เข้าแทรกแซงยึดประเทศในแหลมอินโดจีน ลาวเขมรเวียดนาม เกิดสงครามอินโดจีน ประเทศไทยเราก็เคยถูกแทรกแซง และเป็นเป้าหมายสำคัญที่จะแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ สู่มาเลเซียและสิงคโปร์ คนชาติเดียวกันต้องจับอาวุธเข้าสู้กัน ฆ่ากัน เป็นบาดแผลลึกที่ยากแก่การเยียวยารักษา นอสตราดามุสยังกล่าวถึงชาวยิวว่าชาวยิวจะถูกทารุณกรรมในยุโรป แอฟริกาและอิสราเอลเอง เป็นความจริง ชาวยิวถูกฆ่าตายในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2ถึง6ล้านคน นอสตราดามุสยังบอกว่าความวุ่นวาย การขัดแย้ง การจลาจลดังกล่าวยาวนานถึง 73 ปีกับ 7 เดือน ถ้าหากว่าเราเริ่มนับจากชัยชนะของ พรรคบอลเชวิกของเลนินในเดือนพฤศจิกายน 1917 ลัทธิคอมมิวนิสต์จะล่มสลายในเดือนมิถุนายน 1991 ตามคำทำนายของนอสตราดามุส นอสตราดามุสกล่าวถึงสงครามตะวันออกกลางดังนี้ ชาวยุโรปกับชาวตะวันออกกลางจะห้ำหั่นสู้รบตบมือกันอย่างไร้ความปราณี ชาวยุโรปจะหมด เสียงหมดแรงพ่ายแพ้ตกเป็นทาสของชาวตะวันออกกลาง ยุโรป จะดิ่งลงไปสู่อนาธิปไตยอย่างเต็มรูปแบบ และที่สุดจะเป็นเหยื่อของชาวตะวันออกกลาง หัวหน้าพวกอารยชนจะเข้ามาทำลายวัดวาอาราม ศิลปะวัตถุ มีค่ามากมายซึ่งได้สร้างสมมานานนับศตวรรษถูกทำลายย่อยยับ พวกเขาจะสร้างโบสถ์วิหารของเขาขึ้นมาแทนที่ เหมือนกับที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนปีค.ศ. 1000 ที่ชนป่าเถื่อนบุกยุโรป และกดขี่ข่มเหงประชาชน การลุกรานของชาวตะวันออกกลางนี้จะสยดสยองน่ากลัว จนกระทั่งพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ไม่กล้าปฏิบัติศาสนกิจ บางคนละทิ้งศาสนาไปก็มี พระสันตะปาปาจะถูกจับ ถูกลักพาตัวไปจากพระวังที่ประทับ เกิดปรปักษ์ พระสันตะปาปาขึ้นมาแทน ทุกหัวระแหงมีโจรปล้นระดมฆ่ายึดทรัพย์ เลือดของผู้บริสุทธิ์ไหลนองแผ่นดิน ท่วมถนนหนทางไม่เว้นแม้ในสถานที่พึงเคารพบูชา เปรียบประดุจเม็ดฝนที่พรั่งพรูไหลไปบรรจบที่แม่น้ำ สายน้ำจะแดงฉาน ประชาชนได้รับทุกข์ภัยน่าเวทนา ราวกับว่ามนุษย์ถูกพระผู้เป็นเจ้าทอดทิ้งเสียแล้ว ยังเกิดโรคระบาดแพร่ไป 3-4 ส่วนของโลก และจะฆ่าชีวิตมนุษย์ไปถึงครึ่งหนึ่งของประชากรโลก โลกจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เงียบเหงา บ้านเมืองถูกทิ้งร้างว่างเปล่า ถนนหนทางที่เคยคับคั่งมีผู้คนสัญจรจะมีหญ้าขึ้นรก ความอดอยากจะตามมา บางคนคิดจะหนีไปอยู่ที่อื่น คิดว่าอาจจะปลอดภัยกว่า ก็จะประสบเคราะห์กรรมเช่นเดียวกัน อาจกล่าวได้ว่า ไม่มีครั้งใดเลยที่มนุษย์จะได้รับความทุกข์แสนสาหัสเท่านี้ นอสตราดามุสยังย้ำอีกว่า น่าสงสารแม่ลูกอ่อน และหญิงมีครรภ์ ในพระธรรมมัทเทว์ กล่าวว่าในวาระนั้นความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นกับหญิงตั้งครรภ์และแม่ลูกอ่อนเป็นที่สุด ขอให้ท่านทั้งหลายจงอธิษฐาน เพื่อว่าเหตุการณ์นี้จะมิได้บังเกิดแก่ท่านในฤดูหนาว หรือในวันชะบาโต เพราะในเวลานั้นจะเกิดการกดขี่ข่มเหงคุกคาม การเบียดเบียนและบีบคั้นด้วยประการต่างๆ ซึ่งจะเป็นความเดือดร้อนทุกเวทนายิ่งกว่าครั้งใดๆ นับตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกเป็นต้นมา หรือจะเกิดในอนาคตก็ตาม แต่เพราะเหตุที่พระเจ้าทรงเห็นแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ พระองค์จึงบันดาลให้เวลานั้นสั้นเข้า ครั้นแล้วจะมีผู้นำยิ่งใหญ่และทรงอำนาจในชาติตะวันตก เห็นความทุกข์ยากของชาวยุโรปถูกกดขี่ จึงได้รวบรวมกองทัพ นำทัพเรือของเขาออกสู่มหาสมุทรผ่านช่องแคบ ซึ่งบรรพบุรุษของเขาได้ผ่านช่องแคบนี้ออกไปเพื่อหาโลกใหม่ กองทัพของเขาก็คือหมายถึงสหรัฐอเมริกานะครับ นำกำลังเข้ามาสมทบ เพื่อช่วยปลดปล่อยชาวยุโรปและฟื้นฟูคืนอำนาจให้พระสันตะปาปาเสียใหม่ ในการปะทะกันของสองทัพนี้ ผู้กดขี่ชาวเอเชียถึงกับอุทานว่าเลือดได้ย้อมทะเลให้เป็นสีแดง กองทัพฝ่ายตะวันตกสามารถพิชิตกองทัพฝ่ายตะวันออก แม้ทัพชาวตะวันออก เห็นลางแพ้จึงสั่งถอยทัพเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสีย แต่เขาจะถูกจับและถูกฆ่าตายในที่สุด พวกอารยชนอื่นจะแตกพ่ายหนีกระจัดกระจายทิ้งลูกเมียให้ถูกคุมขังเป็นนักโทษ ประเทศตามหมู่เกาะต่างๆในเอเชียและหมู่เกาะทางทิศตะวันออก จะถูกบีบบังคับให้เข้าร่วมประชุมกันที่แอฟริกาเหนือกับฝ่ายตะวันตกและพวกอาหรับ แต่พวกเขาไม่ยอมรับข้อเสนอจึงเกิดความแตกร้าวและต่อสู้กันเอง <coughs> สองผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งชาติตะวันตกจะมีชัยยิ่งใหญ่เหนือชาวตะวันออก ชัยชนะของเขาทำให้ชาวเอเชียทั้งหมดสยบด้วยความหวาดกลัว ยุโรปถูกปลดปล่อยโดยมหาอำนาจแห่งตะวันตกนอกยุโรปก็คืออเมริกานะครับ จะเข้ามาขับไล่ชาวตะวันออกไป ปาเลสไตน์จะถูกบุกพร้อมกับเฮบรอนที่ถูกกรุงเยรูซาเล็มก็จะเป็นอิสระ ที่สุดแล้วเยรูซาเล็มก็เป็นอิสระ วิหารศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิวและชาวคริสต์ที่ถูกพวกอาหรับยึดไว้อย่างเหนียวแน่นก็จะถูกตีเอากลับคืนมาได้ พระคูหาศักดิ์สิทธิ์ที่ฝังพระศพพระเยซู จะเป็นที่หลบภัยสำหรับผู้ที่คู่ควร ซาตานซึ่งใครๆต่างคิดว่ามันหมดฤทธิ์แล้ว มันจะปลุกสาวกของมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ปรปักษ์พระคริสต์จะมาจากแคว้นอาดา และซาซัต ใกล้กรุงอิสตันบูลมีแม่น้ำอาดาไหลผ่าน ส่วนเมืองซาซัตเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในแคว้นวันดาเซีย ปัจจุบันอยู่ในฮังการีกับยูโกสลาเวีย ปรปักษ์พระคริสต์จะนำกองทัพบุกเข้าโจมตีกองทัพของพระเจ้าสันตะปาปาองค์สุดท้าย พระนามเปโตรโรมาโน เป็นพระสันตะปาปาซึ่งนักบุญมาลาดีได้ทำนายว่าจะเป็นพระสันตะปาปาองค์ที่ 111 นับจากพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่2 กองทัพปรปักษ์พระคริสต์จะพ่ายแพ้ สันติสุขจะบังเกิดช่วงระยะเวลาหนึ่ง ครั้นแล้วในเดือนตุลาจะเกิดสุริยคราส โลกจะมืดสนิทเหมือนเมื่อครั้งพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนเนินเขากัลวาริโอ โลกจะเข้าสู่ยุคราศีกุม แกนของโลกจะเบี่ยงเบนไปทางเดิม ไปจากเดิม บางแผ่นดินจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ บางทวีปจะจมหายไปในทะเล แผ่นดินใหม่โผล่จากทะเล จะเป็นยุคใหม่ของมนุษย์ ยุคทองของมนุษย์ที่พระเป็นเจ้าละเว้นชีวิตให้ ซาตานเจ้าแห่งความชั่วร้ายจะถูกล่ามโซ่และโยนทิ้งลงในอเวจี พระศาสนจักรคาทอลิกจะมีชัยบนแผ่นดิน ถึงกระนั้นยังมีส่วนหนึ่งของมนุษยชาติที่หวนไปนับถือผีและพวกอวเทวดาอวนิยม คือพวกมนุษย์ที่ไม่เชื่อถือพระเจ้า พวกเขาจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาอีกครั้ง พระองค์จะทรงเป็นตุลาการตัดสินลงโทษทั้งผู้เป็นและผู้ตาย นอสตราดามุสจบจดหมายเลย นอสตราดามุสจบจดหมายลงดังนี้ <coughs> ข้าพเจ้า ข้าพระองค์อาจจะระบุชัดเจนก็ได้ว่าเหตุการณ์นั้นๆจะเกิดขึ้นที่ใดเวลาใด เกี่ยวพันโยงใยไปถึงเหตุการณ์อื่นๆได้อย่างไร แต่ข้าพระองค์เกรงผู้ที่จะเข้ามาสอบสวน จึงขอกราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาตงดเว้นรายละเอียดบางอย่าง เพื่อความสบายใจของข้าพระองค์ จึงขอเปิดเผยบางส่วนและปิดบังบางส่วน ข้าพระองค์ขอยืนยันว่าสิ่งที่ข้าพระองค์กราบทูลพรรณนาจะตรงกับที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ ซาลอง 27 มิถุนายน 1558 เขียนโดยมิเชล นอสตราดามุส แห่งจังหวัดซาลองเปรตา ก็เป็นจดหมายของนอสตราดามุสนะครับ ส่งถึงกษัตริย์อังรีที่2แห่งฝรั่งเศสนะครับ ก็จบ ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวถัดไปก็ลองมาดูเรื่องต่อๆไปอีกนะครับ อันนี้ก็เริ่มเกริ่นๆนำ